สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาขายรถมือสองนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ เครื่องพันหกนะฮะรุ่นตัว E คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เอกสารนะครับ รอประมาณ สิบห้า วันนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถขับดีมากนะครับผม เป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับผม ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เป็นรถบ้านนะครับผม พี่น้องท่านใดที่จะมองหารถใช้นะครับ ผมก็ทักมาได้เลยนะครับ ขับทางไกลได้เลย รถเครื่องดีมากนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับผม ไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ เดิมสุดๆนะฮะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ น็อตนี้บอกว่าไม่ขยับนะครับผม นี่ดูได้เลยนะฮะ น็อตไม่ขยับนะครับผม รถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ ไม่มีสะกิดนะครับผม คันนี้ครับเดิมๆ ฝากระพืออ่า ฝากระโปรงหน้านะครับ โลโก้อยู่ครบ น็อตไม่ขยับ มุมนะฮะ อยู่ครบหมดเลยนะครับผม เดิม เดิมสุดๆครับคันนี้ครับ ท่านใดที่ต้องการรถใช้นะครับ ผมก็ทักทายมาได้เลยนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผม สนใจก็มาดูรถกันก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม กระจกหน้ากระจกหลังนะครับ เดิมครบนะครับ มองหารถใช้นะครับผม ก็มาดูกันได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ มองหารถใช้ก็มาดูกันก็แล้วกันนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ บอดี้คอนโทรลสวยมากนะครับผม กุญแจริมหมดนะครับ ด้านท้าย ครับ กล้องไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้ครับก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับกล้องถ่ายผมต้องได้หาซื้อเครื่องใหม่เดิมๆนะครับผมทุกจุดเลยพี่น้องท่านใด จะหารถใช้ในครัวเรือนก็ทักทายมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ